สวัสดีค่ะ น้องใบตองนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะ น้องใบตองจะมาพาเพื่อนๆดูเวทีนี่ข้างหลังเลยนะคะ เพราะว่า พรุ่งนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องใบตองนะคะ
ที่อยู่ชมรมนาฏศิลป์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะมาแสดงที่นี่นะคะไปดูกันเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวน้องใบตองเดี๋ยววันนี้ การแสดงของชมรมนาฏศิลป์ก็จะลงมาซ้อมที่เวทีล่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะไปดูกันเลย
จ้าได้ ไปเลยค่ะตอนนี้
ก่อนเดี๋ยวไปเรียนก่อนนะคะไปแล้ว
จ้าตอนนี้ไปเรียนนาฏศิลป์ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะก็ ลูกๆนาฏศิลป์นะคะ ก็ลงมาซ้อมที่เวทีจริงนะคะ ก็จะมี2ชุดนะคะ มีรำรัตนโกสินทร์นะคะรำรัตนโกสินทร์เนี่ยจะมีลูกๆเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีผู้ใหญ่นะคะที่เรียนรำที่นี่นะคะ ก็จะแสดงร่วมกับเด็กๆเล็กๆด้วยนะคะ แล้วก็จะมี ร้องเพลงค่ะ คือชุดของน้องใบตองนะคะ ก็จะมีร้องเพลง ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ แก๊งนี้เลยนะคะ ก็จะเรียนก็จะมีร้องเพลง เราไม่หลงทางนะคะ ตอนนี้ก็คือการกำลังซ้อมกันอยู่นะคะ ว่าจะยืนจุดไหนอะไรยังไง
เดี๋ยวเบาๆหน่อย นิ่งๆนิ่ง
นาฬิกาก็ต้องใส่เหมือนกันใช่ไหม มันยังไง
วันนี้แก้ค่ะ
รัตนโกสินทร์ คือแผ่นดินที่หล่อหลอมหัวใจ รอยความรัก และเมื่อความรักของเราเกิดขึ้น จากดวงใจสองดวงที่ ขอแค่มีเธอกับฉัน และมีรักที่ผูกพัน หัวใจ สิ
ค้างไว้ค้างไว้ ไม่รู้ว่าจะวิ่ง
อยากจะขอให้รักตัวเองให้ดี อย่าไปคิดอย่าไปหลงไม่ลงเซ ไม่มีคนดีคนที่ไกลจากมัน ไม่มีวันไม่มีวันหลงทาง อยากจะขอให้เราเข้ามารวมกัน ด้วยความคิดและความหวังของคนรุ่นใหม่ หนึ่งและสองสองและสามจนเป็นหมื่นพัน ไม่มีวันไม่มีวันหลงทาง อยากจะขอให้เรามารวมกัน ด้วยความคิดและความหวังของคนรุ่นใหม่ หนึ่งและสองสองและสามจนเป็นหมื่นพัน ไม่มีวันไม่มีวัน
โยกโยก
หนึ่งและสองสองและสามจนเป็นหมื่นพัน ไม่มีวันไม่มีวัน
เยี่ยมเยี่ยม ยกไปจังหวะจะจบเพลง
นะคะก็ซ้อมไปได้สักระยะหนึ่งสักพักแล้วนะคะ ก็มีน้ำแดงเลี้ยง ลูกๆของเราด้วย กินน้ำแดงจ้า กินน้ำแดงนะคะ แก้เหนื่อยนะคะ ชื่นใจน้องไบร์ทลูก นี่ กินน้ำแดงนะคะ
ไม่กัดตรงนี้แล้วมัน
เป็นไงบ้างคะน้องใบตอง
เหนื่อย
ยิ้มสิลูกยิ้มเยอะๆนี่เลยอ่ะคนนี้เหรอ มีหนูเจอคนเดียวใช่ไหมล่ะ นี่พูดถึงข้างล่างมาถ่ายสวยไหมปะ เนาะน้องๆข้างบนในห้องไง นี่วันนี้นะคะ วันนี้เราดูหน้าสดของทุกคนนะคะ แล้วเราพรุ่งนี้เราจะจำไม่ได้เพราะพรุ่งนี้จะสวยทุกคนเลยใช่ไหมคะลูก พรุ่งนี้จะสวยหมดเลยนี่หน้าสดนะคะ ทุกคนดูไว้
เพราะว่าจะแต่งหน้าค่ะถ่ายรูปมากเลยค่ะหน้าขี้เหร่มากเลยค่ะ
ใช่ ไหนๆนะตอนนี้หน้าสดนี่ค่ะ พรุ่งนี้ลูกๆเราก็จะแต่งหน้าสวยๆทำผมสวยๆใส่ชุดสวยใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ
ดูคนตัวปลอม สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ เนี่ยมีพี่ค่ะ พี่แอบอยู่ พี่เพลงค่ะ <laughs> พี่เพลงพี่เจนจันเจ้านะคะ ไปกินน้ำนะคะ เดี๋ยวก็จะไปซ้อมกันอีกนะคะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราสักคนพี่ยองด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม ไปชมคลิป ด้วยนะคะ
คลิปการแสดงจริง
การแสดงจริง
ใช่ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นเบื้องหลังใช่ไหมคะ เบื้องหลังก่อนแสดงจริงนะคะ ก็
เบื้องหลังนะคะเบื้องหลังค่ะเบื้องหลัง
เบื้องหลัง เบื้องหลังค่ะ โอเค
จะไปดูเบื้องหลังนะคะ
แล้วต่อไปพรุ่งคลิปหน้าก็คือการแสดงจริงใช่ไหมคะ
เบื้องหลังแล้ว ใช่ค่ะ
คลิปนี้ก็คือเบื้องหลังนะคะเบื้องหลังหันเบื้องหลังมาดูก่อนหน่อยสิคะ เบื้องหลัง นี่ค่ะ เบื้องหลัง <laughs> เบื้องหลังค่ะ